ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องแมคโครซิ่งกันต่อนะครับ นี่ครับ อันนี้งาน นี่ครับ ขุดรั้วเก่าออกครับ เจ้าของงานบอกว่าเอารถไถมาดันแล้วดันไม่ออกครับก็เลย นี่ครับ ติดต่อเรามาครับทีมงานเราจัดให้ครับ งานประมาณสองชั่วโมงครับ ครับสองชั่วโมงครับ จัดให้ครับ สนใจใช้บริการก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เขตอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษและใกล้เคียงนะครับ วันนี้มา งานเล็กๆเด็กๆทำครับวันนี้ ขุดรื้อรั้วครับ แบบนี้เราก็จัดให้ครับ กี่ชั่วโมงก็มาครับ ถ้าอยู่ใกล้ครับ ราคาได้เราไปหมดครับ คุยกันก่อนได้ครับ สนใจก็เบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สาม เจ็ด สอง แปด ครับ หรือจะติดตามทาง Facebook ก็รถหกล้อดำเคลื่อนที่เร็ววงขันนะครับ ก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ ความเคลื่อนไหวของเราครับ ก็ลงบ้างไม่ลงบ้างครับก็ ทำหลายอย่างครับ ครับวันนี้ขุดอยู่ที่ บ้านปรือคันครับ ตำบลปรือน่าจะปรือใหญ่นะครับ อำเภอ ขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาขุดรื้อครับ งานอย่างนี้ครับ หมดไม่เยอะหรอกครับงานนี้ ไม่เกินพันห้าครับพันหกเอาเต็มที่ครับพันหกครับ ขุดรั้วครับเคลิงไปในตัวครับ ครับเราเคลิงปรับดินไปในตัว วันนี้ก็แวะมาดู หน่อยนิดนึงครับเดี๋ยวก็ จะไปแล้วครับ ใจจะ เอาครับ แป๊บหนึ่งนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ